โอเค สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม free fire นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมไม่ได้ไปเล่นโหดอะไร จะมาหัดดึงหัวให้มันขึ้นแบบว่า ให้มันเข้าบ่อยอะ เสียงดังเกิน ให้มันเข้าหัวหน่อยอะ ดูดิ มันก็เข้ามั่งไม่เข้ามั่งนะครับ ก็พอได้อยู่ ไป เราไปเริ่มกันเลยจะมีคนเหรอวะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คนไปไหนหมดวะ เจอแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่เข้าหัววะ ยากอยู่ ยากอยู่ เข้าไปหนึ่ง โอ้โห แม่นเกิน ดอกนี้ เข้าอีกหนึ่ง เหมือนจะเข้านะ โอ้โห มัวแต่เล็งอยู่ครับ โอ้ ตัวเจ ตัวเจ มันต้องมีระยะ โอ้ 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 ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้ เอ้า เข้าหัว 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 โอ้โห เราก็โดนหัวคืนครับ เราต้องฝึกระยะไกลกับกลางพอได้ แต่ถ้าใกล้เลยนี่แม่งไม่เข้า ตัวเจ ผมต้องฝึกตัวเจอะ โอ้โห เลย มาแพทใหม่นี้มันต้องดึงเบาๆอะ เข้าหัว เข้าหัว เอ้า โดนคืน ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อย อือหือ แม่งแม่นหัวเหมือนกันวะ แต่คลิปนี้เดี๋ยวจะมาลองแต่ Desert นะ จะมาฝึก ผมจะฝึกเล่น Desert ให้มันได้อะ โอ้ อือหือ โดนวะ เบาๆ ต้องลากเบาๆ ลากเบาๆ โดนอีกแล้วครับ ใครชอบตุยหลัง อือหือ ต้องใช้สเต็ปหน่อย โอ้ มันเป็นยุคที่คนเล่น Free Fire คนโหดเยอะอะ คือเป็นยุคที่แบบว่าเด็กแม่งดึงหัวโคตรเก่ง อือหือ นัวเลย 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 อือหือ ระยะไกลเกินว่ะ โอ้ ติด อือหือ กำลังได้เลยครับ ก็แนะนำนะครับ อย่าลากแรงอ่ะ แต่ตอนนี้ผมฝึกตัว J กับไอ้นี่อยู่ ตัว J กับลงขึ้นให้มันแบบ คล่องๆอ่ะ โอ้ ตาย ตาย ตัว J กับลงขึ้นให้มันแบบ ได้พิ้วๆอ่ะ เหลือระยะใกล้นี่แหละครับ มันยังไม่เท่าไหร่ โอ้ โดนลงหัวแตกอ่ะเพื่อน ตายยังวะ อือหือ จะเล่นลูกซองดีไหมเนี่ย โอ้ใครยิงหัววะ ก็หัวแตกไปดีครับม้วนกลมๆเป็นตัวเจไป คนไปไหนหมดแล้ววะ ก็ถือว่าได้อยู่แล้วครับ แต่มัน ถ้าไปเล่นจริงกับฝึกโหมดฟรีสไตล์มันไม่เหมือนกันเลยนะมัน ถ้าเป็น 4v4 มันมีไอโวมีที่แอบเยอะกว่า โอ้โห ลากไม่ขึ้นเลย ดูดิ มัน นิดเดียวอ่ะมันต้อง ลากเบาๆ เหลือ4คนแล้ว หัวแตก หัวไม่แตกว่ะ แล้วก็เอาเป็นเท่านี้แล้วกันครับมาฝึกเล่นๆเฉยๆก็เดี๋ยว ผมไม่ได้ลงแบบลงแรงอะไรนะจะมาเล่นโหมดฟรีสไตล์อะมาฝึกให้ดู ก็ช่วยกันกดไลค์นะครับผมจะเอาให้แบบ เอาให้แบบเข้าหัวทุกเม็ดพันเนี้ย แม่งก็แม่นหัวเหลือเกิน ลูกซองอะ ถ้าลูกซองก็ได้อยู่นะ โอ้โห แม่งอัดเต็มตัวเลย อือหือ อือหือ โอ้โห เพื่อนเอ้ย อือหือ ไม่เข้าหัววะ เอา เดี๋ยวต้องฝึกลูกซองอีก ระยะใกล้ ไม่เข้าหัวดูดิ มันต้องลากยังไงวะลูกซอง เฮ้ย นี่ ตัว J นี่ โอเคครับก็ ถ้าเป็นเดี๋ยว คลิปหน้าเป็นลูกซองแล้วกัน อ๋อ มัวแต่มองเงินแหงนหน้ามองฟ้าอยู่เมื่อกี้ หัวแตก โอเคครับไปแล้ว บ๊ายบาย โป่ง